ไม่น่าอัพวงกดเว้นอะไร นี่คืออะไรอ่ะ Pertland นะ Pertland ใช่ไหมเดี๋ยวผมกดอัดเดี๋ยว อ่ะกดไปละ โอเคไหนเนี่ยสิปลดปล่อย Pertland อ๋อไอพวกธนูกับพวกนักดาบมันร่วมมือกันได้ผนึกกำลังกันเพื่อปกป้อง Pertland อันอย่างโหดร้ายฮะอะไรคือโหดร้ายอะไรของนู้นเนี่ย คุณต้องปลดปล่อยประชาชนจากดินแดนที่เป็นกลางนี้ดินแดนที่เป็นกลาง ปลดปล่อยอะไรทำไมโหดร้ายมัน คืออะไรเนี่ยแล้วมันจะร่วมมือทำไมถ้ามันอะไรของมันเนี่ย ดินแดนแห่งธนูกับ นักดาบนี่ไง1,200จริงเลย โอเค เหมือนเดิมครับผม ขุดเหมืองบิดไม่ใช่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 นักดาบไปแล้ว1 2โอเคอย่าเพิ่งมาสู้นะเว้ย นายก็รู้ว่านายไม่ไหวหรอกนายต้องเจอกับ พลธนูเฝ้าฐานของฉันนายจะต้องร้องไห้ฉันบอกตรงๆโม่จริงด้วยเว้ยตอนนี้อยากได้ Spearton มาก่อนแล้วก็ค่อยเอา Magichor ผมเรียก Magichor แล้วกันนะ Magichor โอเค Spearton มา มันมาแล้ว Spearton เร็วเข้า
Man the fort.
หน่วยล่อตีน หน่วยล่อตีน หน่วยล่อตีนผมตีไป ไม่โดนหรอกฉันคือหน่วยล่อตีน ผู้ผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี มาสิ แน่จริงก็มาสิ ฉันคือหน่วยล่อตีน อี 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 หน่วยล่อตีนไม่โดนหรอก ลงตีไปหน่วยล่อตีน หน่วยล่อเอ้ย อ้อเงียบละโอเค
Defend.
หน่วยล่ออีซ่อน
Man the fort.
ซ่อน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 บอกว่าไม่หยุดเลย เอ้า หยุดแล้วนี่หว่าอะไรของผมเนี่ย
Defend.
เอาอะไรอะอะไรเนี่ย
Man the fort.
ดูดิ หน่วยล่อตีนจะทำการขุดเหมือง ขุดเหมือง ขุด เหมืองไม่เปล่า เอาเก่าละโอเคอะไรของมันเนี่ยคนตีนเอาละอะไรเนี่ย เฮ้ย เนื้อตีน ขุด อะไรวะเนี่ย เออโหดร้ายจริงเว้ย รู้แล้วทำไมประชาชนไม่ต้องการประชาชน โอ้ยมันเอาประชากรมาฆ่าได้นี่ผมต้องปลดปล่อยพวกเขาสินะได้เลยเงียบละมาเร็วเข้า
Defend.
เร็วเร็วเร็ว คนละ200ก็ยังดีเว้ย เอ้ยกลับเร็วเข้า นายคือหน่วยรถตีสำรองเพราะมันมาไกลเกินกว่า เร็วเข้า กลับเลยพวกนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่มันเน้นออกมาเทียนิดเทียนิด แบบปั๊มเด็กให้โตๆแล้วก็วิ่งมาเลย แบบ สอนเด็ก ให้สู้อะไรมาจาก ฉันขอโทษนะ นายต้องเสียสละเพื่อชาติและบ้านเมือง โอ้ยรำคาญ โอ้ เนื้อตีน เอาไงเอาไงกลับ
Man the fort.
ไว้หนึ่งนาย หนึ่งนาย แปงแปง นี่ นี่ อุ้ยจะตาย โอเคแต่กำลังได้เยอะอยู่ skeleton นี่ดีจริงๆเลย เออ skeleton ดีมาก OP OP จะจัด ธนูผมก็สุดยอด หยุดละโอเค
Defend.
เหลือธนูไว้ มีทหารสำรองด้วยโอ้โหทหารสำรองพวกเกี่ยวคู่อะไร skeleton นายนั้นยังอยู่ดีป่ะวะ เออ โอ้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  อยู่ไหนวะ เอาตายเหรอ เอาอยู่นี่ เดี๋ยวอันนี้ใครเนี่ยไม่ใช่อ๋ออยู่นี่โอเค โอ้ โอ้กลับ
Man the fort.
แผนเดิม ตรงนี้ กลับ เร็ว เออเออเออ เยอะมากคราวนี้เยอะเกิน ไงไหวไหม ยังไงโอ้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 อย่าอย่า
Attack.
มันไม่ยากนะ ผมทำอะไรของผมเนี่ยพอหมดดูจะเป็นเปล่าวะ ผมว่าก็จำเป็นอยู่ แต่เมื่อกี้ไม่ได้ออกลงเลย เมจิกชอขอโทษที เข้าไป
Man the fort.
บล็อก บล็อกไว้ <laughs> ผมจะจามอ่ะทุกคนผมจะจาม ผมจะไม่ตัดออกเลย
Defend.
ผมจะ โอ้ยไม่จามอ่ะทำไมจะ มันจะจามไม่จาม อะไรเนี่ยผมรำคาญตัวเองเมื่อกี้จะจามจริงนะ เราควรจะไปตัดออกเลยหรือตัดออกอ่ะไปดู จริงๆผมได้ skeleton เข้าบ้านเลยนะ skeleton สู้ไหวนะ เออ ผมโง่อะโอเค เราทุกคนก็รู้นี่ไก่กันเลย กลับ go home
Man the fort.
อะไรอ่ะ หัวมุมทำไมอ่ะเดี๋ยวผมจะเอา ซอสบาร์สัก อีกแถวหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเอาธนูแล้วค่อยพอหมดเรื่อยๆพอหมดเลยพอหมดเลยแล้วกัน ธนูก็เอาไว้ก่อนสัก3นาย ก่อนที่มันจะตั้ง กลับ
Man the fort.
เอ้ยมันมาตอนสร้างพ่อมดพอดีไม่ใช่มันมาตอนสร้างไอ้ชอไอ้ บอลมดชอพอดี บุก
Attack.
เร็ววิสาชอกำลังจะมา สู้เขา สู้เสร็จแล้วกลับ
Man the fort.
สู้วิ่งไปหามันก็เปลืองแรงไปเปล่าๆมาป้องกันหน่อยสิใครก็ได้ เอาไม่มา อะไรวะเนี่ยโอเคแผนการนี้ค่อยยังชั่วนะ มาแล้ววิสาชอ วิสาชอ กับสมุนของเขา นี่คือลูกสมุนอีชอ นี่คือลูกสมุนของอีชอครับผม ไงครับลูกสมุนอีชอ อย่าอย่าอย่าเพียงพอละ ลูกบอกลูกสมุนอีชออ้าวมาหน้าเฉยเลย ก็ดีมาข้างหน้าก็ดี มาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ลูกสมุนอีชอนี่ ดูหน้าไป ก็ดีนะจัด นั้นไอ้นี่มันนี่ โอ้ยเดี๋ยวมัวแต่เล่นนี่เดี๋ยว ไปอยู่ข้างหลัง ไม่ต้องไม่อยู่ นายกลับไปที่ของนายไม่ใช่สิ น้ำคานจังช่างไม่ง โอ้ น่าเกรงขามนะเนี่ยน่าเกรงขาม สมุนอีชอ และก็วิสาชอก็ดี วิสาอีชอมิ ชื่อยาวกันเรียกอีชอแล้วกัน วิสาอีชอ อีชอผมเรียกสองอย่างนั่นแหละทุกคนจะดูด้วย แล้วแต่สถานการณ์กันนะ ผมมีมาช้าจังวะ คิดเราน่าจะสู้ฉันได้ ใช่คือนักศาสตร์ นั่นผมจะพูดศาสตร์มืดแต่ผมพูดนักศาสตร์อะไรผมเจ้าเนี่ยโอเคแต่จะตัดไปตอนที่มันบุกมาก็แล้วกันนะ พูดอะไรพูดอะไรโอ้ยน่าคันจริง เอา รอเพื่อนเหรอ ก็ดีรอต่อไปนะ โอเครอเพื่อนมา โอ้ เอาไงโจมตีเลยครับผม โอ้ เอาไง เรารักษามืดอีชอมันไงโอ้โหโอ้โห เปรี้ยงเรียบร้อยไม่ต้องเสกลูกน้องอีชอ วิ่งไปเลย บุก บุกสิธนูเหลือเยอะเลย อุ้ยลูกน้องอีชอโดนไม่นะคุณพรอุ้ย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 อย่าไปอย่าไป อุ้ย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 โดนตีฟรีเลย โอ้ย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  ธนูมันแม่นนะเนี่ย ไม่มีการยืดเยื้อ สู้สู้สู้เป็นสู้ตายเป็นตาย ขว้างหอก ขว้างหอก ไม่ใช่อย่างนั้นลูกน้องอีชอเป็นไงยังอยู่ดีโอ้โหอีชอเดินช้ามากตอนหนีควันยุงนะไม่เห็นจะช้าอย่างนี้เลย ป้องกัน มาเลย มา อีชออยู่ข้างหลังอะไรขนาดนั้นยิง นั่นแหละอีชอ ไปข้างหน้าหน่อยยิงธนู อีชอยิงธนู สวยงาม หนีหน่อยเอ เสกน้องอีชอมาหน่อย แล้วก็อะไรเล็กเยเนียนอะไรโอ้นั่นแหละอีชอสุดยอดเลยโอ้โหเอาลูกน้องน้องอีชอหมดแล้วโอเคลูกน้องเยอะไง โอเคครับผมนะก็สมควรเกี่ยวแล้ว โอ้ยเอาข้ามไม่ได้แล้วชิบหายแล้ว โอเค ก็อย่าลืมไปโหลดมาเล่นก็แล้วกันนะผมมันเป็นสปอนเซอร์หรอกแต่ก็เข้าได้นะ ก็ดีผมจะพยายามทำเต็มที่ ก็ทำเต็มที่แหละโอเคครับก็สมควรกันแล้วอ๋อหรือวันนี้ ตาการขุดอ่ะ เป็นตอนของใช้ดีอ่ะ ใช้บล็อกแล้วกัน อันนี้ก็จำเป็นอยู่ โอเค เป็นไม้อ่ะเมื่อกี้เป็นอะไร นี่ไม้อ่ะแล้วเมื่อกี้เป็นอะไรวะ โอเคครับผมนะก็สมควรกันแล้วผมต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมวันนี้อะไรเนี่ย ย้อนกลับไปด้วย โอเคผมนะโอเคผมไปละต่อไปเจออะไร โอเคผมไปต่อ EP หน้าแล้วไปละนี่มีอะไรพูดสำหรับ part นี้ นอกจากอีชอแอบอู้อยู่ถ้าผมไม่กดควบคุมนี่คือไปตีแต่ป้อม ป้อมง่ายไงมันไม่เสี่ยงไงโอ้อีชอมันแบบไม่อยากกล้าเสี่ยงว่ะเฮ้ยพวกนั้นนะเอ้ยพวกนั้นนะก็ไปยืน